สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ vivo นะครับ นั่นก็คือ vivo Y22 นะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มาแทน Y21 นั่นเองนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยเดี๋ยวรอทาง vivo ประเทศไทยประกาศอีกครั้งหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะ มาแกะกล่องพรีวิวดูตัวเครื่องดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับดูซิว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่คือเครื่องที่วางขายจริงในบ้านเราเลยนะ สังเกตได้เลยว่าจะมีตาคุดอยู่ตรงนี้นะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลย เปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับตัวเครื่อง vivo Y22 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะ มาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะครับ ชิ้นแรกเลยเนี่ยก็คือจะมีเคส TPU นะครับ เป็นงานแบบใสนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยน่าจะใหญ่พอตัวเลยนะ เพราะว่ามีช่องว่างไว้ค่อนข้างใหญ่เลยครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ มีตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะอะแดปเตอร์เนี่ยขนาดก็ถือว่าใหญ่เลยนะครับ ขาปลั๊กจะเป็นขาแบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การจ่ายไฟกันหน่อยนะครับ รุ่นนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดจะอยู่ที่ 9 โวลต์ 2A นะครับ หรือประมาณ 18 วัตต์นั่นเองครับ ส่วนสาย USB เนี่ย ตัวนี้จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ จะเป็นแบบ A to C นะ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ vivo Y22 นะครับ สีที่ผมถืออยู่เขาเรียกว่าสี blue นะครับ ผิวของด้านหลังเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับ ตัวนี้จับแล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะ สี blue ไม่มีลวดลายกราฟิกนะครับ จะมีโลโก้ vivo อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายนะครับ อีกสีหนึ่งที่ผมได้มาก็คือสีเขียวนะครับ ปิ้งนี่ต้องบอกว่าสีเขียวนี่คือสวยงามมากนะครับ ด้านหลังจะเป็นงานด้านเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีลวดลายกราฟิกที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ จะมีลักษณะเป็น layer ซ้อนกันนะครับ เห็นไหมทุกคนมันจะมีความลึก ความหนาความตื้นที่แตกต่างกันไปนะครับ โดนแสงนี่คือสามารถที่จะเปล่งประกายแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนโทนสีได้ด้วยนะฮะ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยเรามาดูกันหน่อยนะครับ โมดูลกล้องจะเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ทุกคนมีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ มีแฟลช LED ด้วยต้องบอกว่าการดีไซน์รอบนี้โอ้โห คือสวยมากทุกคน ถ้าเป็นผมนะ ผมชอบตัว vivo Y22 สี green ตัวนี้มากกว่านะครับ รู้สึกว่ามันเท่มากกว่าเนาะทุกคนเห็นไหม ส่วนหน้าจอนะครับการดีไซน์เนี่ยยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะครับขอบของหน้าจอก็อาจจะหนาสักเล็กน้อยนะเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยละกันนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องละกันฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มีไมค์สนทนามีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยจะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับไม่ใช่ไมค์ตัดเสียงรบกวนนะ ซึ่งการใส่ซิมสามารถใส่ได้แบบ3สล็อตเลยครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องว่างเปล่าไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆทั้งสิ้น มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ panel ของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD ขนาดของหน้าจออยู่ที่ 6.55 นิ้วนะครับ ส่วนความละเอียดของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ สีสันความคมชัดเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจอรุ่นนี้จะมาที่ 269 ppi นะครับจะเป็นระดับเริ่มต้นนะ ผมว่าสีสันของหน้าจอเนี่ยโอ้โหมันดีเลยนะ มาดูกันที่อัตรา refresh rate ของหน้าจอกันหน่อยทุกคนสำหรับรุ่นนี้จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับนั่นก็คือ 60 เฮิรตซ์นั่นเอง อาจจะไม่ได้ไหลลื่นมากนักนะ ข้อดีของ 60 เฮิรตซ์นั่นก็คือมันประหยัดแบตเตอรี่นั่นเองนะครับทุกคน <laughs> รองรับการใช้งาน2หน้าจอได้หรือเปล่ามาดูกันหน่อยนะครับโอเครองรับได้นะด้านบนเราอาจจะเล่นพวก Facebook ไปนะครับด้านล่างเนี่ยอาจจะดูเป็นพวก YouTube ก็ได้นะครับ ทำแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถทำทั้งสองอย่างได้ไปพร้อมๆกันเลย นอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของ YouTube เนี่ยเรายังสามารถย่อเป็นหน้าต่างเล็กๆแบบนี้ได้นะแล้วเราก็เปิดแอปอื่นคู่กันกับตัว Facebook ได้เลยนะครับนี่ไงจะเป็นลักษณะแบบนี้ในส่วนของจอเล็กๆของ YouTube เราก็สามารถที่จะเลื่อนไปตำแหน่งไหนก็ได้ตามใจตัวเองเลยครับเท่ากับว่าเราสามารถเปิดได้3หน้าต่างเลยนะ หรือถ้าเราอยากจะสลับหน้าต่างก็สามารถทำได้นะครับขีด2ขีดด้านล่างทุกคนกดไปได้เลยนะแล้วเราก็มาเอาค้างภาพแบบนี้ก็ได้นะครับด้านบนดู YouTube ไปด้านล่างเราก็อาจจะดูพวกรูปภาพอะไรไปแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของ CPU เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ MediaTek Helio G85 นะครับการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali G52 MC2 นะครับในส่วนของ RAM เนี่ยรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ RAM 4 ROM 64 นะครับแล้วก็ในส่วนของ RAM เนี่ยมีฟังก์ชันขยาย RAM เพิ่มเติมให้ด้วยนะ ซึ่งฟังก์ชันการขยาย RAM นะครับสามารถขยาย RAM เพิ่มได้สูงสุดจะอยู่ที่1 กิกนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ทั้ง2ความถี่นะ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกัน มาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันหน่อยสำหรับรุ่นนี้นะครับเวอร์ชัน Android เนี่ยจะเป็น Android 12 นะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch OS 12 เช่นเดียวกันครับ ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้ให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับทุกคน ส่วนกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็จะมีเลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์อีกด้วย มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยแล้วกันนะครับ มีฟังก์ชันอะไรมาให้ใช้งานบ้าง ซ้ายมือสุดเลยจะเป็นโหมดกลางคืนนะครับ โหมดกลางคืนก็มีพวกสไตล์ต่างๆมาให้ใช้งานเหมือนกับพวกรุ่นพี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงต่างๆนะฮะ เยอะมากนะครับ นี่ ต่อมาจะเป็นโหมดภาพคนนะครับ หรือว่าการถ่ายบุคคลนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะเลือกค่าความเบลอได้นะครับ ถ้าเป็นแบบปิดเนี่ยก็คือว่าถ่ายแบบชัดทั้งภาพนะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราเอาแบบว่าแบบเปิดนะครับ ก็สามารถเลือกค่า f ได้นะ สูงสุดจะอยู่ที่ f 0.95 นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ฉากหลังจะละลายอย่างมากเลยนะฮะ นี่คือการถ่ายรูปบทบุคคลนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดความงามนะครับ โทนสีผิวปรับขาว ปรับกรามให้มีขนาดเล็กลง ปรับรูปแบบใบหน้าอะไรแบบนี้นะครับ ตาโต แก้มเรียว ปรับกราม จมูก โอ้โห เยอะเลยทุกคน ดูสิ พวกดวงตาอะไรแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าสามารถปรับได้หลายอย่างมากๆ แล้วก็มีโหมดท่าทางมาให้ด้วยนะ เผื่อว่าบางคนแบบโพสท่าไม่เป็นอะไรแบบนี้นะครับ นี่เขามีสอนด้วยนะ เราก็แค่ทำตามตัวรอยปะตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะโพสท่าแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ได้แล้ว ต่อมาจะเป็นในส่วนของโหมดภาพถ่ายนะครับ ตัวนี้จะมี AI ด้วยนะ ทุกคนสามารถเลือกที่จะเปิดก็ได้ หรือว่าจะตั้งปิดก็ได้นะครับ HDR ตัวนี้สามารถที่จะตั้งเปิดได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นการเปิดแบบ auto นะ ไม่สามารถบังคับเปิดได้นะครับ ในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆ มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมครับทุกคน แล้วก็สามารถที่จะเลือกความเข้มของสีฟิลเตอร์ได้ด้วยนะ มีมาให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะเลยครับ เอฟเฟกต์แสงตัวนี้นี่นะฮะ มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับพวกรุ่นพี่เลยนะ ดูสิ มีมาให้ใช้งานค่อนข้างเยอะเหมือนเดิม ต่อมาจะเป็นหมวดวิดีโอนะครับ มาดูกันหน่อยว่าสูงสุดเท่าไหร่ สูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับทุกคน 60 frame rate ไม่ได้นะ ได้แค่ 1080p 30 frame rate และ 720p 30 frame rate นะครับ ในส่วนของงานวิดีโอเนี่ย ก็จะมีวิดีโอ beauty มาให้ใช้งานด้วยนะครับ สามารถที่จะขัดผิวได้ด้วยนะ ตัวนี้นี่นะฮะ จะเป็นการปรับค่าความเนียนของผิว ปรับโทนสีผิว แต่ถ้าบอกว่าเราเลือกฟังก์ชันนี้นะครับ ความละเอียดเนี่ยมันจะลดลงมาที่ 720p นะ ปิดไว้ก่อนแล้วกัน โอเคทุกคนเรามาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้โหมดกลางคืนเนี่ยกล้องหน้าก็สามารถใช้งานได้นะแถมยังมีโหมด Beauty มาให้เราใช้งานด้วยนะนี่ขนาดถ่ายกลางคืนยังมีโหมด Beauty มาให้เราใช้งานด้วยนะครับในส่วนของโหมดภาพคนหรือว่าการถ่ายแบบ Portrait หรือว่าการถ่ายแบบปกติเนี่ยก็จะมี HDR สามารถใช้งานได้นะครับทุกคนสังเกตได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบปกติหรือว่าจะเป็นการถ่ายแบบ bokeh เนี่ย HDR ก็ยังสามารถเปิดทำงานได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ่ายย้อนแสงอะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะสามารถที่จะถ่ายย้อนแสงได้สบายๆเลยนะครับอ้อลืมไป และนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของใบหน้าดวงตาจมูกคางแก้มอะไรแบบนี้ปรับได้หมดเลยนะฮะ และนอกจากนี้นะครับยังมีสไตล์ต่างๆมาให้เราใช้งานเหมือนกับพวกรุ่นพี่ตัวแพงๆเลยนะแล้วก็ต้องบอกว่ามีหลายสไตล์มากๆเลยแต่ละแบบนี้คือต้องบอกว่าสีสันสดใสดีมากๆนะครับหรือจะเป็นฟิลเตอร์ต่างๆนี่นะฮะมีมาให้ใช้งานเยอะมาก ส่วนโหมดภาพถ่ายเนี่ยจะมีแค่ฟิลเตอร์มาให้ใช้งานเท่านั้นนะแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์แสงนะครับ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยวิดีโอกล้องหน้าสามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate และ 720p 30 frame rate นะค่าความเนียนของผิวสามารถปรับได้เพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนมาที่ 720p โดยอัตโนมัตินะครับ หมวดหมู่เพิ่มเติมนะครับก็จะมีในส่วนของโหมด 50 ล้านพิกเซลนะครับ Slow Motion โหมดถ่ายเอกสาร Panorama โหมด Time Lapse นะครับ Live Photo โหมด Pro มีประมาณนี้ครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่การถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มเนาะเริ่มจากกล้องหน้าแล้วกันกล้องหน้าเนี่ย Beauty ผมเอาแบบว่าเขาเซตมาจากโรงงานนะเพียงแต่ว่าใบหน้าเรียวเนี่ยผมเลือกมาที่ 50% นะครับ 50% ก็รู้สึกว่าจะ pure เกินกว่าตัวจริงไปหน่อยเหมือนกันนะนี่อีกรูปหนึ่งนะครับนี่ซูมรายละเอียดกันหน่อย รู้สึกว่า Beauty 20% ที่เขาตั้งมาจากโรงงานอาจจะยังไม่ได้เนียนมากนะครับ นี่อีกมุมมองหนึ่งนะ ในเรื่องของสีสันผมว่าค่อนข้างที่จะสว่างสดใสดีมาก อันนี้คือถ่ายนอกบ้านนะครับ ใช้ได้นะฮะ นี่คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอแล้วทุกคน แขนเนี่ยจะอยู่ห่างออกจากตัวแบบนะครับมาดูกันหน่อยว่าเขาตัดขอบเป็นไงบ้าง โอ้โหเนียนกริบเลยนะเนี่ยปกติถ้าเป็นรุ่นที่บอกว่าซอฟต์แวร์ไม่ดี AI ไม่ดีนะครับบริเวณขอบขอบมืออะไรแบบเนี้ยมันจะฟุ้งนะ ตัวนี้ถือว่าตัดขอบได้เนียนเลยนะครับขอบใบหน้าโอ้โหดีเลยนะครับเส้นผมจะมีฟุ้งๆบ้างบริเวณด้านบนนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยคือรุ่นแพงกว่านี้มันก็จะมีฟุ้งๆแบบนี้บ้าง Beauty อาจจะไม่ได้เนียนมากนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะเพราะว่า 20% เองนี่อีกรูปหนึ่งนะครับ ถือว่าหล่อเลยเนี่ย นี่อีกฉากหนึ่ง ใบหน้าไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ 20% ผมอาจจะต้องเพิ่มเยอะกว่านี้ แต่ถ้าบอกว่าใครเป็นคนที่หน้าใสอยู่แล้วรับรองได้เลยว่าไม่มีปัญหานะครับ นี่ โอ้โห ดูดีทุกรูปนะ อันนี้จะเป็นการถ่ายดอกไม้นะครับ แน่นอนเราว่าผมเปิด AI ไว้นะครับ ก็จะระบุไว้เลยว่านี่คือดอกไม้ ซูมโดยละเอียดนะครับ โอ้โห คือชัดมากอะคมมากนะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้โหมดมาโครนะ เป็นการถ่ายโดยใช้โหมดปกตินะครับ ทุกคนเห็นไหม อีกสักรูปหนึ่งนะครับ รายละเอียดของกลีบดอกกลีบใบเห็นได้อย่างชัดเจนทุกคนลวดลายต่างๆ ดูสิ ดีมากครับ ถ่ายดอกเข็มหน่อยฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าคมมากอะดูดิ รายละเอียดเกสรเล็กๆอะไรแบบนี้ทุกคนเห็นไหม คือมันเห็นได้อย่างชัดเจนนะ ดูสิ รูปนี้เป็นการถ่ายย้อนแสงนะครับ อาจจะไม่ได้สว่างมากนัก เดี๋ยวผมไป test ด้านนอกอีกครั้งหนึ่งให้แล้วกันนะครับ ดูซิว่าไปถ่ายย้อนแสงจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ test บริเวณหน้าบ้านเนาะ test มาให้ดูรูปเดียวนะครับ โอเคครับทุกคนเลยนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ vivo Y22 นะครับ ต้องบอกว่าตัวเครื่องดีไซน์แบบสวยมากพรีเมียมมากเหมือนเครื่องราคาหลักหมื่นยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะสีเขียวนี่คือโอ้โหชอบในส่วนของลวดลายกราฟิกด้านหลังของเขามาก ถ้าว่าใครสนใจสินค้านะครับ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้แล้วกัน ส่วน test ในเรื่องของเกม งานวิดีโอ งานกล้องอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ รีวิวจัดเต็มเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลย ที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ